ถ่ายรูป จับ ถ่าย
มาไปได้ไหม
โอ้อยากขึ้น
มา
คุณพระปัญญารัตนศาสตร์นะครับเจ้าวัดวัดสุนทรีนะครับที่เคารพอย่างยิ่ง เป็นคุณครูที่ โรงเรียนชุมชนบ้านควนปริงนะครับ คณะเจ้าภาพงานศพคุณ คนไทย ชื่ออะไรครับ คณะเจ้าภาพนะครับของงานศพคุณวันชัยยิ่งธรรมนะครับที่เคารพเรามาทำกิจกรรม ในเรื่องสัปดาห์ส่งเสริมศาสนาและจริยธรรมนะครับ ของนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านควนปริงนะครับ ก็บังเอิญว่า วันนี้ในวัดมีกิจกรรมคืองานศพงานบำเพ็ญกุศลศพ ของคุณวันชัยชื่นดำครับ ก็เราก็เลยผนวกทั้งสองกิจกรรมนี้เข้าด้วยกันนะครับก็ทั้งเจ้าภาพทั้งสองฝ่ายก็ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลไปทั่วกันนะครับ ก็ ในส่วนของโรงเรียนนะครับเพื่อฝึกให้นักเรียนได้ เป็น ฝึก พิธีการทางศาสนานะครับ หลังจากที่เราฝึกที่เรียนมาบ้างแล้ว เราก็ให้นักเรียนได้มาลง ภาค ปฏิบัติในวัดครับเพราะถูกผิดประการใดต้องกล่าวไปไว้ก่อนนะครับ นั่นคือเรื่องของเองนะครับเพราะอาจจะบางครั้งเราผิดพลาดพลั้งนะครับต้องแก้ไขกันถือว่าเป็นการเรียนรู้เรื่องของพิธีกรรมทางศาสนานะครับ วันนี้ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะให้ในเรื่องของ ทางฝ่าย ของสภานักเรียนนะครับ ประธานสภานักเรียน เวลากล่าวนะครับเวลายี่ ในโอกาสนี้เราทุกคนให้สงบกายวาจาใจครับเราจะเข้าสู่พิธีการนะครับ โอกาสนี้เชิญ ประธานในพิธีวันนี้เด็กชายพิจิตรชัยที่ครูได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่ต้นบูชานะครับ ก็คือ ทุกคนนั้นคุกเข่าครับ คุกเข่า คุกเข่าคุกเข่า เดี๋ยวเราจะได้กราบเลยนะครับ ตบมือด้วยครับตอนนี้เลย
พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ถูกต้องดีแล้ว อิเมหิ สักกาเรหิ ตัง ภะคะวันตัง อภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้ว อิเมหิ สักกาเรหิ ตามธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชา ซึ่งหมู่พระสงฆ์ทั้งเหล่านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สุขนะทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลังยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรัตนทายะ ติสรเนนะสห ยาจามะ
นักเรียนต้อง เข้ากาย เคารพต่อวาจาต่อใจ วันนี้ก็นักเรียนก็ พร้อมด้วยครูบาอาจารย์ คือนำนักเรียน มาทำกิจกรรม ในวัด ต่อจากนี้ไปเราได้ จำศีลบท ไปบวชตรงนี้ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าพร้อมกัน พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ